เพราะ dass-Satz นะครับต้องการ verb อยู่หลังสุดของประโยคนะครับ ประโยครวมกันเสร็จแล้วก็จะได้เป็น Wir haben den Traum, dass unsere Kinder berühmt und reich werden. Punkt. ต่อไปไปดูประโยคที่สี่กันครับ Aufgabe Nummer vier นะครับข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ Meine Nachbarin เพื่อนบ้านของฉันนะครับ Nachbarin เป็นเพื่อนบ้านผู้หญิงนะครับ Nachbarin meine also hat มาจาก haben แปลว่ามีนะครับ Meine Nachbarin hat keine Zeit die Zeit นะครับเวลาเป็นเพศหญิงนะครับ keine Zeit แปลว่าไม่มี Meine Nachbarin hat keine Zeit เพื่อนบ้านของฉันเนี่ยไม่มีเวลาว่างนะครับไม่มีเวลาเลย Punkt ประโยคจบละอีกหนึ่งประโยค Sie kümmert sich นะครับตัวนี้เป็น verb reflexive นะครับ sich kümmern นะครับตอนที่เกิดมาคือ sich kümmern สะท้อนความรู้สึกภายในออกมานะครับความหมายของ sich kümmern ก็คือ take care ดูแลนะครับแปลว่าการดูแลการ take care เป็นห่วงเป็นใยนะครับซึ่งจะตามด้วย plus um เสมอนะแล้วก็ plus accusative accusative immer สิ่งที่เป็น accusative ก็คือ ihre Kinder อ่าตรงนี้ต้องเป็น ihre นะเขียนไม่ครบนะ so ihre Kinder also um plus ihre Kinder นะ accusative นะครับ Kinder ก็คือลูกๆนั่นเอง sie kümmert sich สังเกตว่าตัวนี้เป็นตัว t แสดงว่า sie ตัวนี้เป็นคนเดียวก็คือ meine Nachbarin พูดเป็นครั้งที่สองหล่อน kümmert sich ก็คือหล่อนดูแล take care ลูกๆนั่นเองครับก็คือดูแลลูกนะครับถ้าเอามาบวกรวมกันสมมติมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนบ้านของเราต้องไปทำธุระแล้วก็อาจจะฝากลูกเอาไว้กับเรานะครับก็จะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อย่างเช่น Meine Nachbarin hat keine Zeit หล่อนไม่มีเวลาที่จะดูแลลูกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเชื่อมสองประโยคด้วยกันนะครับเป็นประโยคเดียวนะครับโดยใช้ comma ทีนี้อย่างที่บอกใช้ Infinitiv mit zu oder ใช้ dass-Satz นะครับก็ต้องดูที่ประธานนะครับประธานตัวนี้ sie ตัวนี้นะเราพิจารณาแล้วมันก็คือ meine Nachbarin ตัวนี้นั่นเองตัวเดียวกันนะครับพูดเป็นครั้งที่สองเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อประธานซ้ำกันนะครับเราจะเลือกใช้ Infinitiv mit zu ประโยคของเราก็จะได้เป็น meine Nachbarin นะครับ meine Nachbarin hat keine Zeit ยังคงเหมือนเดิมนะครับ hat keine Zeit และประโยคยังไม่จบนะครับ ตามด้วยเข้ามานะครับ เพราะเรากำลังจะมี Ergänzung นะครับ เป็นส่วนที่ขยายเพิ่มเข้ามานะครับ อย่างที่บอกเราใช้ Infinitiv mit zu นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่จำเป็นต้องมีประธานนะครับ Meine Nachbarin hat keine Zeit ihre Kinder เอามาใช้ได้เลยนะครับ อ่าต้องมี um ด้วยลืมไป sich sich ก็ต้องมาด้วย sich ต้องมาก่อนเสมอนะครับ verb ตัวเดียวเท่านั้นที่ต้องไปอยู่หลังสุดนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ เพราะว่าเป็น Infinitiv mit zu นะครับ sich นะครับ sich um ihre Kinder sich um ihre Kinder แล้วก็ใช้ zu เข้ามาช่วยนะครับ zu แล้วก็ verb คือคำว่า kümmern ต้องกลับไปเป็น infinitiv นะครับ K U M M E R N sich um ihre Kinder zu kümmern นะครับ ประโยคก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ จบที่ Punkt ก็จะได้เป็น Meine Nachbarin hat keine Zeit sich um ihre Kinder zu kümmern ประโยคก็จะสวยงามมากขึ้นนะครับ เป็นการเชื่อมสองประโยคนะครับ เอาไว้ด้วยกัน เชื่อมได้อย่างไรก็เนื่องจากประธานซ้ำกันนะครับ Sie ตัวนี้หมายถึง Nachbarin นะครับ เราก็ใช้ infinitiv mit zu หลัง zu ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ verb ตัวนี้จะต้องไม่ผันนะครับ ตัวนี้เป็น verb ลงท้ายด้วย A R N นะครับ ครูจะเรียกว่า verb เซินเจิ้นเนาะเซินเจิ้นเพราะว่ามันลงท้ายด้วย A R N ไม่ได้ลงท้ายด้วย A N เหมือน verb ทั่วๆไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up จะเป็นลงท้ายด้วย A N แบบนี้ so ส่วน A R N ลงท้ายครูจะเรียกว่า verb เซินเจิ้นโอเค อย่างเช่น dauern dauern แปลว่าดำเนินแปลว่าใช้เวลา dauern อย่างนี้เป็นต้นโอเค ก็เป็น verb เซินเจิ้นเช่นเดียวกันโอเค Also สำหรับ Infinitiv mit zu กับ dass-Satz คงจะไม่ยากนะครับ มีตัวอย่างให้ทำให้ดูกันสี่ Aufgaben ก็มีคอมเมนต์อะไรก็ฝากกันมาได้นะครับ